สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆ ขวัญใจชาวทุ่ง และก็ท่านที่เคารพทุกท่านนะครับ <coughs> เช้าๆ จิบกาแฟไปนำ มื้อนี้นะครับ นำเอาคำถามพี่น้องที่ถามเข้ามานะครับ มาคุยกับพี่กับน้องนะครับ นั่นก็คือเพิ่นถามมาว่าเกลือจืดคือหยังว่าซั่นนะครับ พี่น้อง นอกจากจะถามในคอมเมนต์แล้วเนี่ย บางท่านก็ยังโทรมาถามว่าเกลือจืดคือหยัง คือเห็นเขาโฆษณาว่ามันดีใส่แทนปุ๋ยได้ซั่น บ่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยอินทรีย์ ถิ่มไปเลย คันมีเกลือจืดนี่ว่าซั่นเนี่ย เนื่องจากว่าเฮ็ดให้พืชเจริญเติบโตดี เพิ่มผลผลิต บ่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังหรือข้าวว่าซั่นเนี่ย ได้ 20 ถึง 30 เปอร์เซ็นต์เลย มันแม่นบ่ชาวทุ่งว่าซั่นว่า คันแม่นน่ะสิเซาใส่ปุ๋ยนี่สิเอามาใส่แต่เกลือจืดว่าซั่น แล้วมันคือหยังล่ะเกลือจืด <laughs> จ้ำกับมะขามน้อยได้ คือเกลือบ้านเฮาอยู่บ่เกลือจืดว่าซั่นนะ เอามื้อนี้ก็เลยไปค้นคว้ามาฝากพี่ฝากน้องเนาะนะครับ เกลือจืดนะครับพี่น้อง <coughs> บ้านเฮาเอิ้นเกลือจืดนะ เป็นหยังจะเอิ้นเกลือจืด ที่เนื่องจากว่ามันมีลักษณะคล้ายๆ กับเกลือ อาจจะเป็นผงสีขาวมั่งละ ผงสีเทามั่งละ หรือผงสีเหลืองอ่อนนะครับพี่น้อง ลักษณะเป็นผึกเนาะนะครับ ที่เอิ้นว่ามันจืดมันเป็นหยัง คือมันบ่เค็ม <laughs> มันบ่มีรสเค็มนะครับ เกลือจืด หรือถ้าภาษาทางวิชาการเขาเอิ้นว่ายิปซัมนะครับ ซึ่งเป็นแร่อโลหะชนิดหนึ่งนะครับพี่น้อง ซึ่งได้จากการ ซึ่งเป็นยิปซัมจากธรรมชาติก็เช่นการทำเหมืองแร่นะครับ แล้วก็เป็นยิปซัมที่สังเคราะห์ขึ้น ซึ่งเขาเอามาเฮ็ดบรรดาฝ้าเพดานต่างๆเนี่ย เฮ็ดฝา เฮ็ดอันฝ้า เฮ็ดหยังเนี่ยครับ ยิปซัมนะครับ แร่ยิปซัมนะครับ ซึ่งภายในแร่ยิปซัมนะครับ ในตัวแร่ยิปซัมน่ะจะมีธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชอยู่ประมาณสองสามธาตุ หรือจริงๆ จะหลายธาตุอยู่ แต่ว่ามันจะมีสองธาตุนี่หลายกว่าหมู่ นั่นก็คือธาตุแคลเซียมกับธาตุกำมะถันนะครับพี่น้องนะครับ แคลเซียมเนี่ยมีอยู่ประมาณ 32 เปอร์เซ็นต์นะครับพี่น้อง 32 เปอร์เซ็นต์นะครับ ถือว่าหลายเติบนะครับ ส่วนกำมะถันก็ประมาณ 46 เปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เกือบครึ่งเลยนะครับพี่น้อง นอกนั้นก็จะเป็นน้ำนะครับ จะเป็นน้ำนะครับ น้ำมีประมาณเกือบ 30 เปอร์เซ็นต์ ประมาณ 20 กว่าๆ ประมาณ 20 เปอร์เซ็นต์นะครับ <coughs> ที่พี่น้องเขาว่าเอาไปใส่ต้นไม้แล้วมันงามนะครับ เนื่องจากว่ามันมีธาตุแคลเซียม ซึ่งเป็นธาตุอาหารรองของพืชนะครับ แคลเซียมกำมะถันนี่เป็นธาตุอาหารรองเด้อพี่น้องนะครับ แคลเซียม แมกนีเซียม กำมะถันนี่เป็นธาตุอาหารรองที่ได้รับการรับรองโดย พ.ร.บ. ปุ๋ยปี 2518 รับรองว่าแคลเซียมกับกำมะถันเป็นธาตุอาหารรองของพืช ซึ่งมีความจำเป็นรองลงมาจากอาหารหลักคือ NPK หรือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับพี่น้อง <coughs> ที่บอกว่าใส่แล้วมันงามก็คือเนื่องจากว่านะครับธาตุอาหารเหล่านี้นะครับ ไปเสริมการเจริญเติบโตของพืช โดยเฉพาะแคลเซียมนะครับพี่น้อง ช่วยในการกระตุ้นการงอกของราก กระตุ้นรากนะครับ เฮ็ดให้รากสะสมอาหารดีๆ นะครับ จึงมีการนำยิปซัมหรือเกลือจืดเนี่ยแหละนะครับ ไปผลิตเป็นปุ๋ยระเบิดราก ปุ๋ยระเบิดหัว นิยมเอาไปใส่กับไร่มันสำปะหลัง เนื่องจากว่าเฮ็ดให้มันหัวใหญ่นะครับพี่น้อง เฮ็ดให้หัวมันใหญ่ แล้วก็ดกนะครับ เนื่องจากว่าธาตุแคลเซียมนี่แหละครับ เฮ็ดให้พืชกระตุ้นการสร้างรากนะครับ สร้างราก สร้างแก่น สร้างกิ่งก้านสาขา ที่เห็นได้ชัดก็คือการสร้างรากเนาะนะครับ แคลเซียม ส่วนกำมะถันนะครับ เสริมการเจริญเติบโตของพืชในลักษณะว่าช่วยการสร้างคลอโรฟิลล์นะครับ เพิ่มกลิ่นเพิ่มรสให้กับพืชผลนะครับ โดยเฉพาะพืชที่มีกลิ่นแฮงๆ บ่ว่าจะเป็นหอม เป็นกระเทียม โหระพา พริกไทย พริกต่างๆ นะครับ เพิ่มรสชาติ เพิ่มกลิ่นนะครับ ผลไม้ที่มีกลิ่นหอมๆ เนี่ยให้ เมื่อได้รับกำมะถันเข้าไปเนี่ย จะเสริมกลิ่นให้กลิ่นของเขาหอมขึ้นนะครับพี่น้อง นี่คือลักษณะของประโยชน์ของสองธาตุนี่คือกำมะถันกับแคลเซียมนะครับ สำหรับประเทศของเฮานะครับ เกษตรกรยังบ่ทันเป็นที่แพร่หลายปานใดในการนำยิปซัมหรือเกลือจืดนี่มาใส่กับพืชนะครับพี่น้อง ก็อาจจะมีเป็นบางรายนะครับ ที่ทดลองใส่แล้วได้ผล อย่างเช่น นายกดิษนะครับ เกลือจืดนายกดิษนะครับพี่น้อง ซึ่งพี่น้องจะเคยได้ยินในโฆษณาอยู่เนาะนะครับ เอาบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อ นายกดิษคันได้ยินแล้วก็ <laughs> เอาค่าโฆษณามาเด้อนะ เว้าให้นะครับ เกลือแกง เกลือแกงว่า เกลือจืดของนายกดิษนะครับ ที่ขึ้นชื่อลือชาอยู่ตอนนี้ เห็นโฆษณาอยู่ในสื่อออนไลน์ต่างๆ เนาะนะครับ นายกดิษก็คือนายก อบต. ประดิษฐ์ คุณาเมืองนะครับ พุ้นละอยู่แถวจังหวัดกำแพงเพชรพุ้นละนะครับพี่น้อง เพิ่นอยู่ทางกำแพงเพชรพุ้นละนะครับ เป็นนายก อบต. อำเภอวังชะโอน ตำบลวังชะโอน อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เป็นรายแรกๆ ที่ได้ทดลองนำเกลือจืดมาใส่กับมันสำปะหลังและก็นาข้าวนะครับ ปรากฏว่าได้ผลดีนะครับ ก็เลยมีการบอกต่อแล้วก็รับซื้อมาขาย รับซื้อต่อมาจากเหมืองแร่ หรือได้รับสัมปทานจากการทำเหมืองแร่ละ แร่ยิปซัมเนี่ย เอามาเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือเอามาขายนะครับ ในราคาถูกนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้พี่น้องสนใจนะครับ มาถามขวัญใจชาวทุ่งว่าเอามาใส่แทนปุ๋ยได้บ่นะครับพี่น้อง โดยใส่แต่ยิปซัมซื่อๆ หรือใส่แต่เกลือจืดซื่อๆ โดยบ่ต้องเพิ่มปุ๋ยอย่างอื่น เพราะว่าในโฆษณาบอกว่าลืมไปเลยสำหรับปุ๋ย อาจารย์ว่าเมื่อใช้เกลือจืดว่าซั่นเด้นะครับ มันแม่นบ่เฮานะครับ ก็ตามที่บอกไปนะครับ ในแร่ยิปซัมหรือในเกลือจืดมีธาตุอาหารอยู่บ่กี่อย่างนะครับ ที่หลักๆ ก็คือแคลเซียมกับกำมะถันนะครับ แต่ว่าการเจริญเติบโตของพืชที่จะให้ผลผลิตที่ดีสมบูรณ์นั่น จะต้องประกอบไปด้วยธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารที่จำเป็น 17 อย่างเด้อพี่น้องนะครับ แต่อยู่นี่มีบ่กี่อย่างนะครับ ฉะนั้นจึงใส่แทนปุ๋ยไปเรื่อยๆ บ่ได้ ถ้าจะให้ได้ผลดีก็คือต้องใส่ร่วมกับปุ๋ยทั่วๆ ไปตามที่พี่น้องเฮาเคยใส่นะ บ่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมี ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอกนะครับ ใส่ไอ้เกลือจืดนี่ร่วมนำก็จะได้เกิดประโยชน์ยิ่งขึ้น ถ้าหากพี่น้องไปใส่แทนปุ๋ยโดยบ่ใส่ปุ๋ยหยังเลย ใส่แต่เกลือจืดเนี่ยนะครับ ปี 2 ปีแรกอาจจะบ่ทันมีปัญหานะครับพี่น้อง ก็ยังงามตามปกติอยู่ หรืออาจจะงามหลายกว่าปกติ เนื่องจากว่าในดินของพี่ของน้องนะครับ จริงๆ จะมีธาตุอาหารพืชอยู่แล้วนะครับ <coughs> มีธาตุอาหารของพืชอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ตัวนี้ลงไปเสริมซื่อๆ นะครับ พู้นละพี่น้องใส่โดนไปโดนไปพู้นละ ปีใดก็เกลือจืด ปีใดก็ยิปซัม ปีใดก็เกลือจืด โดยบ่ได้ใส่ปุ๋ยอื่นๆ เลยนะครับ พู้นละโดนไปพู้นละ 2-3 ปี 3-4 ปีข้างหน้านะครับ พืชก็จะแสดงอาการขาดธาตุอาหารตัวบัดนี้ กินแต่เกลือจืด เช้าก็เกลือจืด แลงก็เกลือจืด บ่ไหวเด้อ ว่าอันอื่นมีมาให้ได้ไหม บ่ว่าจะเป็นอินทรีย์วัตถุต่างๆ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก แล้วก็แร่ธาตุอื่นๆ โดยเฉพาะธาตุอาหารหลัก ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม พืชต้องการในปริมาณหลายๆ นี่ ผัดบ่มีซะนะครับ มีแต่แคลเซียมกับกำมะถันหนึ่ง หัวก็บ่ไหวเด้เนาะ <laughs> นะครับ คือพี่น้องกินข้าวนั่นแหละนะครับ แรกๆ ก็อิ่มอยู่ดอก โดนไปก็มีแต่ข้าวโฮยเกลือ มีแต่ข้าวโฮยเกลือ มื้อใดก็ข้าวโฮยเกลือแล้วก็โย่ บ่ไหวเด้นะ นี่ก็คือกันนะครับพี่น้อง ฉะนั้นถ้าจะให้ได้ผลดีก็คือต้องใส่ร่วมกับปุ๋ยนะครับ เพราะว่าไอ้ยิปซัมนี่จะเป็นตัวเสริมนะครับ จริงๆ ยิปซัมนะบ่แม่นปุ๋ยเด้พี่น้องนะครับ ตาม พ.ร.บ.ปุ๋ย 2518 เนี่ย ยิปซัมไม่ได้บรรจุเป็นปุ๋ย หรือบ่ได้ถือกำหนดเป็นปุ๋ยเลย จัดอยู่ในกลุ่มวัสดุปรับปรุงดินนะครับ วัสดุปรับปรุงดินเช่นเดียวกับบรรดาวัสดุปูนต่างๆ นะครับพี่น้อง มีวัสดุปูนทางการเกษตรนี่ไปจัดเป็นวัสดุปรับปรุงดินนะครับพี่น้อง พวกแร่ต่างๆ นี่นะครับ เป็นวัสดุปรับปรุงดิน ไม่ใช่ปุ๋ย แม้จะมีธาตุอาหาร แต่ก็บ่ได้จัดอยู่ในปุ๋ย เนื่องจากว่า ถ้าจะเป็นตาม พ.ร.บ.ปุ๋ยจริงๆ นะ จะต้องมีธาตุอาหารสามตัวหลักๆ นะ คือ NPK ที่สามารถระบุปริมาณได้นะครับพี่น้อง เป็นปุ๋ยสูตรนั่นสูตรนี้นั่นเองนะครับพี่น้อง <coughs> แต่กลุ่มนี้จัดเป็นวัสดุปรับปรุงดินนะครับ เช่นเดียวกับพวกไอ้แกลบดำ เช่นเดียวกับพวกไอ้ขุยมะพร้าว เช่นเดียวกับพวกวัสดุปูนอื่นๆ ไคโตซาน ซีโอไลท์ แร่ภูเขาไฟ ภูไม้ ภูเมย โดโลไมต์ โลเมยจังซี้นะครับ จัดอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ไม่ถือเป็นปุ๋ยนะครับ จริงๆ ใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้นะครับพี่น้องนะครับ มีก็ใส่ บ่มีก็บ่ใส่ ก็บ่ได้มีปัญหาหยัง ถ้าหากพี่น้องเฮายังมีปุ๋ยที่อุดมสมบูรณ์ใส่อยู่ มีปุ๋ยดีๆ ใส่อยู่นะครับ ยังใส่ปุ๋ยอยู่ซุปีซุปีนี้ อันนี้ก็บ่จำเป็นนะครับพี่น้องนะครับ แต่ถ้าหากมี พี่น้องอยากใส่อันนี้ก็ได้คือกันนะครับ นะ สนนราคาก็กระสอบหนึ่งนะครับ ตามสืบๆ เบิ่งอาจจะหลายปีแล้วล่ะ กระสอบละ 50 บาทนะ แต่เดี๋ยวนี้ยันบ่ได้อยู่ <laughs> นะครับ <coughs> นี่คือลักษณะของเกลือจืดหรือยิปซัมนะครับพี่น้อง ที่เอามาใช้ในการเกษตรนะครับ ได้มีการเอายิปซัมนั้นมาผลิตเป็นปุ๋ยระเบิดหัว ปุ๋ยระเบิดรากหลายยี่ห้อนะครับพี่น้อง ตามท้องตลาดนะ บ่ระบุยี่ห้อละ เดี๋ยวจะว่า โอ้ มึงว่าของกูบ่ดีบ่ <laughs> นะครับ ท่านใดที่คิดจะเอาไปใช้ก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหากพอมีเงินมีคำพอซื้อมาใส่อยู่ก็ดีอยู่ดอกนะครับพี่น้อง โดยเฉพาะสวนมันสำปะหลังก็จะได้เพิ่มหัว เฮ็ดให้หัวใหญ่ขึ้น หัวดกขึ้นนะครับ สำหรับยิปซัมหรือเกลือจืดนะครับพี่น้อง แต่ถ้าบ่มี ยากในการหา แถบเฮาเดี๋ยวบ่มีขายดอก ก็บ่จำเป็นต้องไปแล่นหานะครับ มีปุ๋ยมีหยังใส่ตามปกติก็ดีแล้วเนาะนะครับ ก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้องสำหรับเกลือจืด คือหยัง ก็คือยิปซัมนั่นเองพี่น้องนะครับ เป็นปุ๋ยบ่ ไม่เป็นปุ๋ยนะครับ เป็นวัสดุปรับปรุงดิน มีธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชบ่ มีอยู่นะครับ โดยเฉพาะหลักๆ กับแคลเซียมกับกำมะถันนะครับพี่น้อง <coughs> นะครับ แล้วก็ธาตุอาหารตัวอื่นก็มีอยู่ อาจจะบ่สูงนะครับ อาจจะบ่หลายก็เลยบ่ได้กล่าวถึงเนาะ แมกนีเซียมจังซี้นะครับพี่น้อง สังกะสีหมู่นี้นะครับ ซิลิคอนหมู่นี้ก็อาจจะมีปนมาอยู่ แต่หากสิบ่หลายเนาะ ที่วัดปริมาณได้หลวงหลายนี่ก็มีแคลเซียมกับกำมะถันนี่แหละนะครับพี่น้องนะครับ เกลือจืดนะครับ ตามร้านขายปุ๋ยทางเฮานี่ยังบ่ทันเห็นพี่น้อง ยังบ่ทันเห็นนะครับ ยังบ่ทันมี เนื่องจากว่าคงสิบ่มีผู้ใช้ละมั้ง โอ้ จั่งสิใช้ดีๆ กันพุ้นละ แถบนาเขาทั้งกำแพงเพชร ทั้งนครสวรรค์ ทั้งใกล้ๆ หม่องมันพุ้นละนะครับ ใกล้ๆ หม่องนายกดิษฐ์อยู่พุ้นละ <laughs> นะครับ นายกประดิษฐ์ คุณาเมืองนะครับ ตำบลวังชะโอน อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชรนะครับพี่น้องนะครับ ผู้เพิ่นริเริ่มการใช้แล้วก็จำหน่ายเนาะนะครับ คลิปนี้ผมอยากฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้ามีหยังดีๆ จั่งพ้อกันใหม่ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์ เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับ มีโอกาสมีเวลาก็จะนำสาระมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ ถ้าบ่มีก็คงจะถ่ายผ่านๆ สากไปสากมา เอาสาระบ่ได้ก็เบิ่งให้แหน่จักหน่อย เพราะบ่ลืมกันเนาะนะครับ เอาเท่านี้ละ สวัสดีครับ